Welcome ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการ TakeMe Interview วิววิววิว
สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมาทำการสัมภาษณ์ VJ สาวสวยหน้าใหม่ตรงนี้กัน หลายๆ คนคงยังไม่รู้จักรวมถึงป๋าด้วย อืม วันนี้เนี่ยเรียกว่าป๋าคงต้องหล่อนเยอะเป็นพิเศษป๋าเนี่ยถึงกับถูฟันจัดหนวดกันคิ้วเก็บไรผม
เอออ่ะนะคะ
เพื่อคนสวยคนนี้ อื้อหือป๋าบอกแล้วป๋าเนี่ยใจเต้นตุบตุบตับตับตุบตุบตับตับตุบตุบ
เออ
<laughs> อ่ะก่อนอื่น VJ หน้าใหม่สาวสวยคนนี้คือใครแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ ชื่อแยมนะคะ อายุยี่สิบสี่ค่ะ ก็วันนี้น่าจะเป็นวันที่มาไลฟ์วันที่สามนะคะ
โอ้วันที่สามเรียกว่าสดสดร้อนร้อนๆผิวเนี่ยยังแบบอื้อหืออุ่นๆอยู่เลย
ใช่ ใช่
อ่า ถ้าผิวเย็นคือตายนะครับ ไม่ใช่ VJ แยมใช่ไหมเอ่ยสังกัดอะไรเอ่ย
อยู่สังกัดสตาร์นะคะ
โอ้โหสตาร์สมชื่อเขาคนนี้เรียกว่าโดดเด่นจบไปเป็นดาวโดดเอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ประมาณตัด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 อ่ะเห็น
ค่ะ
VJ สาวสวยขนาดนี้ช่วยบอกสัดส่วนให้ป๋าชื่นใจหน่อยสิครับว่าสวยขนาดนี้เนี่ย อือหือตัวเลขที่ประกอบอยู่บนร่างมันเท่าไหร่กันบ้าง
อ่าสามสิบหกยี่สิบหกสามสิบสี่
อือหือ โอ้โห ยิ่งกว่าไฮอาร์บาวอทุกคน โอ้โห หน้าสวยๆ หุ่นเป๊ะๆอย่างนี้โห เรียกว่าต้องมาใหม่ไฟแรง สวยขนาดนี้บ้านเกิดเมืองนอนเป็นคนที่ไหนจ๊ะ
เอ่อแยมอยู่อุดรนะคะ อยู่อุดรมาตั้งแบบตั้งแต่กำเนิดเลยอ่ะทุกคนอยู่นี่ใช่
ตั้งแต่กำเนิดเลย แล้วตอนนี้ยังอยู่อุดรหรือเปล่าเอ่ย
ก็ยังอยู่อุดรเหมือนเดิมค่ะ
ก็ยังอยู่อุดร โอ้โห นี่ถ้าไม่บอกเนี่ยป่านึกว่าอยู่บนสวรรค์ เอ้ย อื้อหือเฉียบเฉียบเฉียบ หนุ่มๆมาจีบเนี่ย เยอะไหมช่วงเนี้ย
<laughs>
เอ้ย
โอ้เอาไงดีอ่ะอ๋อก็ก็มีแบบทักๆมาบ้างค่ะก็มีบ้าง
ก็มีทักๆมาบ้าง อ่า สวยๆอย่างเงี้ย ชอบผู้ชายแบบไหน
แล้วก็ไม่ได้มีสเปคอะไรจริงจังค่ะ แต่ว่าชอบคนผิวขาวนิดๆแล้วก็อวบๆหน่อยเงี้ยค่ะ ชอบ <laughs> อันเนี้ยค่ะก็
เออ เออ ไม่ ไม่ทราบว่าใครมีคลินิกดีๆ หรือว่าร้านอาหารโดนๆที่ทำให้ป๋าอวบหรือว่าขาวได้ไหมจ๊ะ อืม <laughs> แล้วถ้าถามเป็นนิสัยล่ะ เออ ถ้าเป็นนิสัย
นิสัยแบบว่าที่หลักๆเลยนะที่หนูชอบก็คือชอบคนคิดบวกอ่ะ
ป๋าก็คิดบวก สิบแปดบวก ยี่สิบเอ็ดบวก <laughs> ถนัดเลยเรื่องคิดบวกเนี่ย
แบบว่า คนที่ เออคิดบวกแล้วแบบไม่ค่อยคิดในแง่ลบอะไรอย่างเงี้ยหนูจะชอบคนแบบนี้
อ๋อป๋าสายบวกไปแล้วไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่เป็นตัวเปิดตั้งแต่เด็กไอ้ยา ให้ถาม VJ หน่อยเป็น VJ มาเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างที่แบบเริ่มเล่นแอปนี้
ขอเท้าความก่อนนะแยมก็เป็น VJ มาหลายแอปแล้วแล้วก็ไลฟ์แบบไลฟ์นู่นไลฟ์นี่แบบไลฟ์ขายของอะไร
อืม
ถ้าเล่นแอปเนี้ยแยมว่ามันก็สนุกอีกแบบหนึ่งเพราะว่า
อืม
ดูแต่ละคนก็ปั่นแยมดีอ่ะเออชอบชอบชอบแอปนี้ค่ะ
จริงๆป๋าไม่ได้ปั่นนะจ๊ะป๋าที่ป๋าพูดไปเนี่ยป๋าจริงจังทุกอนูเลยเอาจริงๆคือความจริงใจทั้งนั้นถ้าเปิดหน้าอกหยิบมาได้ปอดเอ้ยไม่ใช่หัวใจหัวใจไม่ใช่ปอด ป๋าคงหยิบมาให้ VJ สาวสวยน้องแยมคนนี้ไปแล้วนี่
ก็อยากฝากเอ่อยูทุกคนนะว่ายังไงอ่ะก็ฝากติดตามแยมด้วยนะแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับแยมได้ตลอดเลยคุยเรื่องอะไรก็ก็ได้นะคะแล้วก็แยมก็ มาออนน่าจะเป็นเวลาประจำของแยมอยู่แล้วนะคะช่วงประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยแหละนะประมาณช่วงเวลานี้
อ๋อ
ก็แวะเข้ามาหาแยมได้นะ
เอ้ยเพราะงั้นนะครับผมถ้าใครเนี่ยไม่อยากให้พลาด VJ สาวสวยคนนี้กดติดตามได้เลยกดข้างบนกดข้างบนกดข้างบนอ่ารูปหัวใจตรงนั้นกดเข้าไปเลยตอนนี้เนี่ยอืมหัวใจมันหายไปแล้วเพราะปากกดมันอยู่ในนี้แล้วจ้ะเอ้ยวันนี้เดี๋ยวป๋าต้องไปแล้วก่อนจากกันขอให้
เออ
VJ พูดชื่อรายการอีกครั้งแล้วลุกขึ้นยืนหน่อยได้ไหมลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนล่อนเบาๆหน่อยแล้วเดี๋ยวป๋าป่วยอังเปาส่งท้ายมาทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว one two three ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนโอ้โห บอกเลยว่าหุ่นของ VJ ของเราเนี่ย ยืนหนึ่งยืนหนึ่งจริงๆเตรียมตัว one two three ไป อ่ะไก่ย่างถูกเผาดีกว่าหนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาอ้าวมันจะโดนไม้เสียบเด้งมันจะโดนไม้เสียบเด้งเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาอ้าวร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอ้โห น่ารักน่ารักมากๆอ่ะอังเปากันอีกสักรอบก่อนจากกันไป เย้ ติดตาม VJ แล้วอย่าลืมติดตามป่าด้วยนะครับผมติดตามป่าได้ที่ช่อง TakeMe Scoop YouTube นะครับผม TakeMe Scoop หรือว่า Facebook Fanpage อ่า TakeMe Fan Club นะครับผมก็จะได้เห็นคลิปของ VJ สาวสวยคนนี้ ในเร็ววันแน่นอนอ่าจะได้ไปชมภาพย้อนหลังน่ารักน่ารักกันอ่ะวันนี้ยังไงป่าขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย